สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมะลินะคะ คลิปนี้นะคะมะลิจะมาแนะนำนะคะสำหรับมือใหม่นะคะที่กำลังมองหาช่องทางการทำธุรกิจนะคะ เกี่ยวกับการขายน้ำเชื้อพ่อพันธุ์สุกรนะคะ อันดับแรกนะคะ พ่อพันธุ์สุกรที่เรานำเข้ามานะคะ จะต้องมีใบพันธุ์ประวัตินะคะ เพราะอะไรก็เพราะว่าเราสามารถนะคะสืบย้อนกับต้นตระกูลของพ่อตัวนี้ได้นั่นเองค่ะ ว่าเขานะคะเกิดจากพ่อแม่สายพันธุ์ไหนอะไรยังไงประมาณนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ พ่อพันธุ์ที่บริษัทนะคะจะปล่อยออกมาให้แก่เกษตรกรนั้นนะคะ จะมีอยู่2เกรดนะคะ คือเกรดแรกคือเกรดมาตรฐาน ซึ่งอายุนะคะ จะอยู่ประมาณ 5-6 เดือน เกรดนี้นะคะทางฟาร์มจะยังไม่มีการฝึกรีดน้ำเชื้อให้ แล้วก็ยังไม่แนะนำให้นำมารีดน้ำเชื้อหรือว่าผสมจริงนะคะ เนื่องจากเขาก็อายุยังน้อยนะคะ เพิ่งแตกหนุ่มนั่นเองค่ะ แล้วก็เรื่อง ขาเรื่องแข้งของเขานะคะ แล้วก็ตัวอสุจินะคะ ก็คือยังไม่แข็งแรงมากพอนะคะ คือห้ามนะคะ อย่านำมาใช้งานนะคะ หากอยากจะใช้งานเขาไปนานๆนะคะ เกรดที่2นะคะ คือเกรดพร้อมใช้งานก็คือมีอายุตั้งแต่ 8 ถึง 10 เดือนขึ้นไปนะคะ ก็ ฟาร์มจะทำการฝึกรีดน้ำเชื้อ แล้วก็ส่งตรวจน้ำเชื้อให้กับเราเรียบร้อยนะคะ อายุนี้นะคะคือสามารถ รีดน้ำเชื้อหรือว่าผสมจริงได้ แต่ว่าจะเป็น 14 วันต่อ 1 ครั้งนะคะ หากจะนำเขามารีดน้ำเชื้อไว้จำหน่ายนะคะ ก็ถือว่า ไซส์นี้ไซส์อายุขนาดนี้นะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ ได้อยู่นะคะ น้ำเชื้อที่เขาจะรีดออกมานะคะ ก็จะได้ประมาณครั้งละ150ถึง200 ซีซีประมาณนี้นะคะ แล้วก็ให้ผสมน้ำกลั่นนะคะ แล้วก็สารเลี้ยงเชื้ออย่างละ1ต่อ1นะคะ หากทำตามที่บอกนะคะ จะได้อย่างที่ภาพเลยนะคะ นี่ ภาพจะขึ้นให้นะคะ คืออัดแน่นไม่ไหวนะคะ คือแลนดีเป็นตะนายอิหลีค่ะพี่น้อง แต่ว่านะคะท่านใดนะคะอยากจะได้แบบให้มันเจือจางมากกว่านี้นะคะ ก็ให้ผสมน้ำกลั่นนะคะ คือ2ขวด แล้วก็ตัวสารเลี้ยงเชื้อนะคะ2ซอง ห้ามเด็ดขาดนะคะ คือห้ามใช้แบบน้ำกลั่น2สารเลี้ยงเชื้อ1หรือว่า สารเลี้ยงเชื้อ2น้ำกลั่น1อะไรอย่างเงี้ยนะคะ บอกเลยนะคะว่าดับนะคะ ดับอนาถทุกตัวเลยนะคะ ดับแนวอิหลีค่ะ อย่าหาทำนะคะ เพราะอะไรนะคะ คือเพราะมะลิทำมาแล้วนะคะ จอดสนิทค่ะ เสียน้ำเชื้อฟรีๆไปนะคะ ทั้งน้ำเชื้อน้ำกลั่น คือพวกอุปกรณ์ต่างๆนะคะ เสียไปแบบเสียทิ้งเลยนะคะ อย่าหาทำแบบมะลิแบบทดลองมั่วๆแบบมะลินะคะ เสียดายของอะค่ะ เสียดายมากนะคะ ละค่ะ พ่อพันธุ์นะคะ คืออายุ 8-10 เดือนนะคะ การใช้งานของเขาก็จะอยู่ที่ 14 วันต่อ 1 ครั้งอยู่แล้วนะคะ ให้เรานะคะ เลือกใช้สารเลี้ยงเชื้อที่สามารถอยู่ได้ 14 วันขึ้นไปนะคะ มันจะทำให้ตรงกับรอบในการรีดน้ำเชื้อใหม่พอดีของเรานะคะ หากเราอยากจะจำหน่ายนะคะ ให้ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็เกรดนี้นะคะ ถ้าเราเลี้ยงไปอีกสักพักนะคะ อยู่ประมาณ 8-10 เดือน เลี้ยงเขาต่อนะคะ อายุของเขาก็จะครบ 1 ปี 6 เดือนพอดี แล้วก็อายุช่วงนี้นะคะ จะสามารถรีดหรือว่าผสมจริงได้คืออาทิตย์ละ 2 ครั้ง จากที่เรานะคะ ซื้อ สารเลี้ยงเชื้อนะคะ ที่อยู่ได้ 14 วันนะคะ เราก็อาจจะลดลงมาสัก 3 5 หรือ 7 วันอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าสารเลี้ยงเชื้อนะคะจะถูกลงมาอีกนะคะ และก็ย้ำนะคะ ห้ามเด็ดขาดนะคะ ในการผสมน้ำกลั่นหรือว่าสารเลี้ยงเชื้อนะคะ มากกว่ากัน ให้ผสมสารเท่าๆกันนะคะ จะ 1 ต่อ 1 หรือว่า 2 ต่อ 2 ก็ได้นะคะ ไม่งั้นนะคะ บอกเลยค่ะ น้ำเชื้อนี่จอดสนิทนะคะ อย่าหาว่ามะลิบ่เตือนเด้อค่ะ และนี่นะคะคือสิ่งที่มะลินะคะอยากออกมาเตือน และก็แนะนำให้พี่ๆชาวเกษตรกรนะคะ ได้นำไปปรับใช้ในฟาร์มของตัวเอง และก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับพี่ๆนะคะ ในการนำไปปรับใช้ที่ฟาร์มของตัวเองนะคะ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ ให้กับมะลิด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ